สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันอีกสูตรนะคะ สูตรที่3ล่าง เดี๋ยวมาเอาบน2สูตรสรุปล่างสรุปบนเลย ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย2หรือ3นี่2หรือ3นี่2 EP 3ล่าง จับคู่ให้มันเลี้ยวไปเลย <laughs> วันที่ 16/3/68 เราจะย้อนดูที่ 558 700 ล่างไปที่51เราใช้แสน3ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้ง บวก9คงที่ ร้อยบน1ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้ง 3 4 5 บวก1คงที่เนาะ ไป ไม่เอา2ก็คือ3 5 15บวก1บวก9 7บวก1บวก1 9แล้ว10ได้5 5บวก1ได้6 7แล้ว8 9ได้9 0 1 9 0 1เอา6คู่ จับคู่คือ5 1 5 9 5 0 5 1 6 9 6 0 6 1เลขออกไปที่50เลขออกไปที่50 เป็นบ่แจ้งเลยวะ โทรศัพท์ยังเป็นหน้ามืด หน้ามืดหน้ามืดต่อมาที่ออกก็คือ8 4 7 3 7 7 ล่างไปที่50เหมือนเดิมแสนสามครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งบวก9 102 02 6 0 6มันเป็น5นะ ก็6บวก0บวก5 6 ร้อยหนึ่งครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง บวก1คงที่คือกัน คือ3 8 24บวก0บวก9 3บวก0บวก1 9บวก4เป็น13 3บวก1 3 8 24 4 1 9 5 0 3บวก1เป็น4 3บวก1อีก9แล้ว10 11 12 13ได้3กับ4 3บวก1ก็เป็น4 5เป็นตัวกลับ <laughs> บวกเอาไป ผิด จับคู่คือ3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6 <laughs> เป็นตัวกลับจอย ออกเป็นตัวกลับเป็นตัวกลับ เป็นตัวกลับนะคะ 4554 แต่ก่อนตัดทิ้งเลยไม่ให้เหลือ ตัดทิ้งประจำเลย8 บวก 9เป็น7เลขที่ออกก็คือ8 1 8 8 9 4ก็คือแสนสามครั้ง ในล่างหนึ่งครั้งบวก9 8หลักร้อย 8 4บวก1อีกครั้งคงที่8 3 24บวก4บวก9 8บวก4บวก1 8บวก9เป็น7 4 5 8 บวก 5 เป็น 13 4 5 8โอ้ยเลขมันจะมาปนเปี้ยนอยู่แต่ว่า7กับ8มันจะมาออก 7 5 8 5นี่ มาที่4มา2ตัว 7 5เลย เอามาก็มา 7 3 7 4 7 5 8 3 8 4 8 5เอาไป 7 5 7 3 7 4ซื้อได้ทุกตัวนะคะ แต่เน้นไปที่ 7 5 3 7 4 7 7 9 7จะมา 9 3 9 5 9 7 9 8 9 6มันจะใช่เลย ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ แคปไว้ลุ้นเน้นไปที่ 75 ตัวเดียว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า